ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ชาวราศีกันย์ธาตุดินนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกันย์ธาตุดินล้วนๆเลยนะคะ คนโสด ชาวราศีกันย์ยกมือขึ้นนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์กันบ้าง ในเรื่องราวของความรัก ธาตุดินนะคะ ชาวราศีกันย์ พลังงานความรักคนโสดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะ ขอคนโสด เรื่องราวความรักที่จะเกิดขึ้นมาดูกัน ชาวราศีกันย์คนโสด คุณกำลังเชื่อมโยงพลังงานความรักกับใคร ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของชาวราศีกันย์ ขอ energy ของชาวราศีกันย์ในความรักค่ะ ใบแรกเลย Four of Swords ได้เรื่องพลังงานของ การที่จะเจอใคร จะเจอความรัก หรืออะไรที่จะเกิดขึ้นใจเย็นๆนะทุกอย่างมันกำลังเป็นไปอย่างช้าๆ และ เชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ในเรื่องราวของความรัก ถ้ายังไม่คิด ต้องต้องมีจินตนาการนะคะ จินตนาการในการคิดการวางแผนในเรื่องราวของความรักไว้ในใจนะคะ เพราะคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่ เขารู้หัวใจตัวเอง รู้ว่าทุกอย่างมันต้องไปตามธรรมชาติตามความรู้สึกมีเหตุและผล แล้วก็เป็นคนที่จริงจังมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ในความรู้สึกอะค่ะ เหมือนกับว่าคุณไม่ได้เจอพลังงานความรักที่ เล่นๆ แต่เป็นความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ และไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์เลย อาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ว่ามีอะไรที่โรแมนติก แล้วก็ดึงดูดถึงกันและกัน Two of Pentacles ความรักสีกัน พลังงานคนโสด Five of Wands แต่เหมือนกับว่าบางอย่างในความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะ ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นพลังงาน energy แบบไหน การเป็นตัวของตัวเอง การเข้าใจตัวเอง การมีจินตนาการความฝันในเรื่องราวของความรักเก็บไว้ในใจนะคะ แต่เวลาที่ไปออกเดท หรือว่าเวลาที่เรากำลังเจอใคร เราจะต้องตั้งสเปคของเรา เพราะเขาคนนั้นเป็นพลังงานของความเชื่อมโยง ระหว่างคุณและเขา จิตวิญญาณ สปิริชวล บางอย่างของคุณมันมีการสะท้อนในความรักความผูกพัน เพราะเขาคนนี้ เป็นคนที่ มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ มีความสนุกสนาน มีความต่างจากคุณ แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ รู้ว่าจะต้องทำอะไร มีความคิด มีเหตุและผล มีความเป็นผู้นำ และก็เป็นคนที่มีพลังงานในตัวเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ เป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์ แล้วก็กล้าที่จะลุย กล้าที่จะลอง อาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากคุณนะ แต่ energy ของเขาคือยังคง เอ่อ คือพร้อมสู้พร้อมลุย มีความกระตือรือร้น มี energy ของความเป็นเด็กนะคะ อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ดูช้าๆ นิ่งๆ ใจเย็น แต่บทจะลุยก็คือลุย และเหมือนกับว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันย์อาจจะมีใครเข้ามาคุยๆกับคุณด้วย คุยๆ หายๆ ไปๆ มาๆ แบบนี้ใจเย็นนะคะ ทุกอย่างมันกำลังที่จะได้แบบ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่าเพิ่งตัดสินใจให้วันเวลาค่อยๆตัดสินใจ King of Swords คุณกำลังได้เจอใครอย่างที่บอกไปตอนแรกเลย Four of Swords เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง และเป็นคนที่มีเหตุและผลสูง มีตรรกะสูงมาก ควบคุมอารมณ์ด้วยเหตุและผลและมองหลักการ หลักการแล้วก็ความเป็นจริง อะไรที่มันควรที่จะทำ อะไรที่สมเหตุสมผลมันไปต่อได้ไม่ได้ เพราะเขาจะมีความชัดเจนในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ นะคะ คนคนนี้ด้วยความเท่ friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูมีความเซ็กซี่ เพราะว่าเป็นคนที่มีความคมคาย วาจา หลักการ อาจจะพูดน้อย แต่ถ้าพูดก็คือได้พูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แหม วาจาของเขา คำพูดของเขามันดูนิ่ง มันดูมีเหตุผล มันดูสุขุมนุ่มลึกยังไงก็ไม่รู้นะคะ ดูน่าค้นหา มีเสน่ห์ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์คนโสด Four of Wands ความรักครั้งใหม่ แล้วก็ Justice ค่ะ ได้เจอคนที่เขา เป็น คนที่มีความยุติธรรมสูงมากๆเลย คนคนนี้นะ ก็ตัดคือตัดจบคือจบด้วยไลฟ์สไตล์ของเขา มี ความเป็นผู้ใหญ่สูง แล้วก็มีความมุ่งมั่น และก็จริงจังในสิ่งที่เขาคิด มีวิธีคิด วิธีการวิเคราะห์ วิธีการจัดการ มีเหตุและผลสูง มันเป็นตัวของตัวเองมาก เรียกได้ว่าก็เป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้เจอกับเขาคนนี้แหละ แล้วก็ชอบความยุติธรรม รักความยุติธรรมเหลือเกิน มีความ มี ความอีโก้ ความเชื่อมั่นในตัวเอง คือเขาจะข่มอารมณ์ด้วยเหตุและผล ด้วยความรู้ความสามารถ หรือว่าด้วยอารมณ์ของเขา เขาจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ และคุณอาจจะได้รู้จักกับเขาในงานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ งานรื่นเริง หรือว่าในวงสังคมวงเพื่อน หรือว่าออนไลน์แบบนี้ คุณจะต้องใจเย็นนะ เพราะว่าถ้าเจอกันโดยที่ยังไม่ได้ มีเพื่อนร่วมกันเนี่ย เขาจะ เขาจะรู้ว่าเขาจะคุยกับคุณยังไงในระยะห่างในการคุย เพราะว่าเป็นคนที่มีเหตุผลสูง เพราะฉะนั้นถ้าเขาคุยแล้วเขารู้สึกว่าอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อ แต่ถ้าเขาไม่คุยก็คือ ไม่ไปต่อ เหมือนกับว่าเขามีความชัดเจนในตัวเอง แล้วเขาจะให้ความสัมพันธ์มัน มันแฟร์เท่าเทียมกันซึ่งกันและกัน เพราะด้วย energy พลังงานบางสิ่งบางอย่างมันบอกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะ คือถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไปต่อได้ก็คือไปต่อได้ ก็จะค่อยๆสานความสัมพันธ์ไป ก็อาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วรู้สึก น่าหลงไหลนะคะ มีเสน่ห์ตรงสเปคตรงหัวใจ Justice ความรักชาวราศีกันย์ Two of Swords ถ้าคุณเปิดใจคุณจะได้เจอกับเขา ความรักชาวราศีกันย์ Page of Pentacles แต่ถ้าคุณยังไม่เปิดใจก็โฟกัส อย่างอื่นก่อนก็ได้นะคะ หรืออะไรบางทีบางครั้งมันอาจจะเป็นในเรื่องของความไม่เข้าใจกันระหว่างคนทั้งสองคนชาวราศีกันย์ แต่ถ้าคนที่ใช่มันก็จะมีเรื่องราวของการไกล่เกลี่ยเนาะ การพูดคุยกันได้ การประนีประนอม การให้อภัยกัน แต่สิ่งที่คุณจะได้เจอคือความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคือความแฟร์ๆซึ่งกันและกัน หุ้นส่วนซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้มีบุคคลที่สามหรือว่าทำร้ายทำลายจิตใจ เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้เจอคนที่เข้ามาเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน เป็นเพื่อนคู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตนั่นเอง ถึงจะมีความแตกต่าง ถึงจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ ขัดแย้งอะไรยังไงอะค่ะ มันก็จะมีโมเมนต์ของการที่ให้อภัยเรียนรู้รู้จักกันซึ่งกันและกัน Page of Pentacles แล้วก็ Two of Swords ความรักชาวราศีกันย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น Judgment คุณจะได้เจอคนที่เขาเปิดเผยตรงไปตรงมา แข็งๆตรงๆ อาจจะดู ไม่ค่อยโรแมนติก แต่ว่ามีความโรแมนติกนะ เพราะว่าด้วยความตรงไปตรงมามีความชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่เปิดเผยทุกอย่าง จะต้องเป็นคนที่เปิดเผยทุกอย่างให้คุณได้รู้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสองคน ความรัก ความสัมพันธ์ คนรักที่เป็นรักแท้คู่แท้ จะต้องไม่ปิด ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ปิดบังกัน เปิดเผยกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนนี้จะเป็นคนที่เปิดใจ แต่การเปิดใจหรือว่าการค่อยๆเข้าหาคุณอาจจะไม่ได้รวดเร็ว อาจจะเป็นไปอย่างช้าๆ ถึงเวลาถึงจะพูด หรือว่าอะไรแบบนั้น หรือว่าการถามการแชร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นในเรื่องของการเปิดใจ การไม่มีปกปิดอะไรในความรักความสัมพันธ์ และก็มันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่เป็นไปอย่างช้าๆ ค่อยๆมอง ค่อยๆเห็น ค่อยๆดูจังหวะว่าอะไรควรที่จะ พูดหรือว่าทำอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์ และคุณจะเห็นมุมมองอะไรใหม่ๆ จากความรักที่กำลังเข้ามาหาคุณว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าคุณจะเจอใครที่ ไม่เหมือนใคร อาจจะรู้สึกว่า เป็นคนที่ปากร้ายใจดี หรือว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมา หรือว่าเป็นคนที่พูดเยอะเกินไป อาจจะเป็นพลังงานของ ธาตุลมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ดูมีเสน่ห์ ดูมีไลฟ์สไตล์ ดูมีความโฉบเฉี่ยว ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่าค้นหาอะไรแบบนี้นะ เหมือนกับว่าในใจของคุณพลังงานของคุณ ว้าว Divine Feminine เกิดขึ้น เดี๋ยวนะคะ คุณกำลังได้พบเจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง ยกย่องคุณเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับคือการที่คุณเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเองในทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม แล้วคุณมีเป้าหมาย มีมีพลังใจในตัวเอง คุณกำลังได้รับคนที่เข้ามาเป็นคนที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ คนที่เข้ามาเป็นคนที่ support คุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณมีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย เพราะว่าคุณมีความสง่างามมากๆ ความรักที่จะเข้ามาหาคือเขาจะรักเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณ เปิดเผยทุกอย่างให้กับคุณ รู้ว่าจะต้องจัดการและดูแลคุณยังไงนะคะ รู้ว่าจะต้องเข้าหาคุณอย่างไร เปิดเผยความจริงในใจอย่างไร และรู้ว่าจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเขาได้ยังไง ถ้าคุณไม่มั่นใจ จะชัดเจนยังไงนะคะ เขาจะดูแลปฏิบัติคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาเขารู้ว่าความรักที่ดีคือคนที่ใช่ของกันและกัน จะคู่ควรในความรักความสัมพันธ์ จะเป็นคนที่คู่ควรซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอคนที่เขามีความชัดเจนในตัวเองสูงมาก และก็ตรงไปตรงมา มีความยุติธรรมแฟร์ๆแล้วก็ชัดเจน เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าพูดตรงจนคุณรู้สึกอึ้ง <laughs> หรือว่าคุณรู้สึกว่าไม่พอใจกับสิ่งที่เขาพูดก็ได้นะคะ มันมีอะไรที่มีความขัดแย้งกันอะเพราะเพราะว่ามันมีบางอย่างที่ต่างกัน และด้วยความ energy ของคุณชาวราศีกันย์ คุณจะคุณจะเจอใครคุณจะเจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าพิเศษมากๆ มีคุณค่ามากๆ และถ้าคุณเจอเขา เขาก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณนี่แหละ จะคอยดู คอยมอง คอยส่อง คอยเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วก็จะจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีค่าคู่ควร และเป็นคนเป็นที่รักของคุณมากแค่ไหน เรียกได้ว่าเป็นที่รักเลยจริงๆ คือคุณและเขาจะมีอะไรที่ไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันนะคะ เป็นคู่หู เป็นหุ้นส่วนชีวิต เป็นความสุขของกันและกันนั่นเอง คือถ้าอะไรที่เหมือนกับว่าเคลียร์กันได้ มีเหตุผลซึ่งกันและกันได้ เพราะว่ามันเป็นบางอย่างเหมือนกับคุณและเขามีความต่างกันก็จริงอะแต่เข้าใจซึ่งกันและกันอะวันนี้ไปเที่ยวนะอะกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้ คือไม่ได้รายงานแต่เหมือนกับว่าเราบอกเราเห็นความสำคัญของกันและกันนั่นเองนะคะ ในความรู้สึกที่เกิดขึ้นเห็นความสำคัญของธรรมชาติของความรักนั่นเอง ทีนี้เรามาดูอีกค่ะว่าพลังงานคนโสด สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นความรักชาวราศี กันย์นะคะ Queen of Pentacles สวยงามจังเลย เรียกได้ว่าก็คือราชินีไม้เท้า ขออภัยค่ะ ราชินีเหรียญ ความ ความสุขที่จะได้รับในความรัก คือคุณมีเสน่ห์มาก คุณมองความสุขในตัวตนของตัวเอง คุณสามารถอยู่ได้ตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ คุณเป็นตัวของตัวเองมากๆ คุณกำลังได้เจอความรักที่ที่เขาคนนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพิเศษที่สุดเลย เป็น the one ของคุณ คุณกำลังเจอคนที่ใช่ของคุณ เจอคนที่คุณวาดฝันไว้ เจอคนที่คุณรู้สึก ต้องการที่จะได้พบเจอพบรัก เจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกผูกพัน เจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเปิดใจพูดกับคุณได้ทุกเรื่อง สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง พูดคุยอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อน หรือว่าเรื่องที่คุณไม่อยากคุยกับใคร เขาที่เขาสามารถที่จะพูดคุยกับคุณได้ และเขาคนนี้เหมือนภาพวาด ภาพเหมือนภาพวาดเลยนะคะ ทำไมรู้สึกแบบนั้น เดี๋ยวขอดูอีก ชาวราศีกันย์ความรัก King of Wands เหมือนภาพวาดเพราะว่าเขาเป็น King of Wands เพราะว่าคุณชอบไลฟ์สไตล์ คุณชอบสเปคแบบไหนเขาจะเป็นแบบนั้นเลยทีเดียว เท่ เซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ friendly มีความเป็นผู้นำสูง มีความฉลาดเฉลียว มีความเก่ง มีความสามารถ คุณชอบ บุคคลลักษณะแบบไหนที่คุณที่คุณมีในใจ เขา ตรงสเปคหัวใจคุณแน่นอน ด้วยความฉลาด ด้วยความเท่ ด้วยความที่จะจีบคุณก็ต้องจีบให้ได้ เพราะเขารู้ว่าคุณค่า ของความรักคือคุณ คือคนที่ใช่ของคุณ คุณจะเจอใครที่เพียบพร้อมในทุกด้านจริงๆ เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ทั้งความสง่างาม แล้วก็ความโดดเด่น มากๆ ไม่ธรรมดานะคะ คุณกำลังเจอใครที่เขาฉลาดมากๆ ฉลาดที่จะเข้าหาคุณ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ เรื่องที่คุณไม่เคยเจอ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Nine of Wands Five of Pentacles แล้วก็ The Tower ใจเย็นๆในความรักความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้ไหมคะว่านี่คือความรักเก้าดาบแล้วก็ The Lovers ใครบางคนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเซ็กซี่ และก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ ด้านหลังเป็นแปดไม้เท้าแล้วก็ The Fool ค่ะ สวยงามจังเลยนะ คลายความกังวลในตัวตนของคุณออกไป ความคิดความเครียด อะไรต่างๆนานา ปลดล็อกอะไรเก่าๆเดิมๆ เพราะว่ารู้สึกว่า อะไรก็ตามที่เป็นเก่าๆเดิมๆ จะไม่มีอะไรที่เป็นเจ็บปวดเสียใจ จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณเคารพแล้วก็ให้เกียรติตัวเอง เพราะว่า energy พลังงานของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณมีคุณค่ามาก และสิ่งที่คุณจะได้รับคือคนที่เขารอคอยคุณได้ ไม่ว่าจะเกิดความระยะห่าง เกิดความห่างไกล เกิดความต่าง เกิดระยะทางไกลหรืออะไรก็ตามแต่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาจะไม่ไปไหนจากคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ เหมือนกับว่าเคยเจอ แต่เหมือนกับว่าเหมือนไม่เคยเจอบางอย่างเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเข้าไม่ถึงเขาในบางอย่างก็ได้ เพราะว่ามันยังเป็นอะไรที่ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆรู้จัก ค่อยๆพัฒนาความสนิทสนมซึ่งกันและกัน เพราะเขาคนนี้เจ็บมาเยอะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เขาอาจจะเป็นคนที่คนที่มีประสบการณ์เยอะมากๆ ความเจ็บความเสียใจนะคะ โดนทิ่มแทง โดนอะไรต่างๆนานามากมายในชีวิตเขา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่ผ่านพ้นมา เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอใครที่เขารู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไง จะปฏิบัติกับคุณยังไง และเขาจะให้เกียรติคุณอย่างไร เพราะเขามีความอดทนสูง แล้วเจออะไรมาเยอะ เขาจะรู้ว่าการที่ เขาจะรู้ว่าความเจ็บและความเสียใจนั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น เหมือนเขาคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกคลายตัวเอง จงปลดปล่อยพลังงานเก่าๆของคุณ ความกังวลอะไรเกิดขึ้น เพราะเขาคนนี้เป็น The Lover จริงๆ เป็นคนรักคู่รักคู่แท้ของคุณ แล้วก็ เซอร์ไพรส์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ The Fool การเดินทาง อิสรภาพในตัวตนของคุณ จะนำพาให้คุณได้พบเจอพบรักกับเขาคนนี้นะคะ อะไรที่คุณรู้สึกกลัวกังวลในความเจ็บความเสียใจ รักแท้จะไม่ จะไม่ทำแบบนั้นกับคุณแน่นอน บอกเลยค่ะว่าทำไมต้องรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะมาคลายปัญหาอะไรในความกังวลความกลัวของคุณ เพราะว่าคุณอาจจะปิดกั้นไม่เปิดใจง่ายๆ คือคุณอาจจะรักใครยากนะคะ แต่ถ้าชอบก็คือชอบชอบคนนู้นชอบคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ คือชอบคือชอบ แต่ว่ารักใครรักยาก ถ้าคุณรักแล้วคุณคุณอาจจะรักเลยแบบนั้น เพราะฉะนั้นค่อยๆเปิดใจที่จะได้รับรู้ความรักครั้งใหม่ เพราะรักแท้จะต้องไม่ทำร้ายจิตใจไม่แตะต้อง และไม่ว่าระยะเวลาจะห่างไกลนานแค่ไหนก็ตาม เขาจะอดทนรอคอยอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ แม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่จะต้อง ที่ต้องสู้ไปด้วยกัน ต้องลุยไปด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน เขาจะไม่ทิ้งคุณ The Lovers ค่ะ เขาจะไม่ทิ้งคุณนะ เพราะว่าแล้วเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า ให้เกียรติคุณ และก็ทำให้คุณรู้สึก อะไรที่เป็นปมในใจ อะไรที่คิดเยอะคิดมาก เขาจะทำให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นทั้งคำพูด การกระทำระยะทางระยะเวลา เพราะว่าเขารู้ เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง เพราะเขาฉลาดเก่ง เพราะว่าเขารู้ว่าคุณคู่ควรคุณค่าที่จะได้รับความรักที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะว่า คุณคือ คุณคือพลังพิเศษของความรัก คุณอาจจะเจอพลังงานของ spiritual connection ของความรักคู่แท้ ที่ไม่ว่าไกลแสนไกลแค่ไหน คุณจะได้เจอพบเจอกับเขาคนนั้น และเขาคนนี้มาในพลังงานที่ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่าเป็น The Fool แล้วก็แปดไม้เท้า นั่นคือเป็นคนที่แตกต่าง อาจจะเป็นคนที่มีความโฉบเฉี่ยวเป็นโสด เป็นไลฟ์สไตล์ที่ อาจจะชอบเดินทาง อาจจะมาจากที่ไกลแดนไกล แล้วคุณจะได้เจอความรักที่เซอร์ไพรส์ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจแล้วมหัศจรรย์มากๆ เพราะฉะนั้นความโสดของคุณมีคุณค่ามากๆค่ะ คุณกำลังได้เจอความรักที่ ดี วาย จะเซอร์ไพรส์พลังงานความรักความผูกพัน คู่ครอง คู่แท้คู่ชีวิตของคุณ ให้คุณได้เห็นนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดู romance นะคะว่าอยากจะบอกอะไรกับ ขอ romance ความรักของชาวราศีกันย์ เรามาดูกันนะ เซอร์ไพรส์เห็นไหมคะ รู้สึกแล้วว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นนะ romance ความรักชาวราศีกันย์ เขาจะทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองในความรักครั้งนี้ คุณจะถูกเซอร์ไพรส์กับความรักความโรแมนติกที่จะทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง ชาวราศีกันย์ Wedding นะคะ Doorway ค่ะ Wedding เกิดขึ้นแล้วนะ True Love ชาวราศีกันย์ Wish บอกแล้วว่าการที่คุณเป็นตัวของตัวเองค่ะ The Empress เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง ราชินีเหรียญ จะทำให้คุณพบเจอพบรักกับใครบางคนที่ไม่คาดคิดคาดฝัน คุณจะถูกเซอร์ไพรส์กับความรักครั้งนี้ เป็นความรักที่ คุณจะไม่โสดอีกต่อไป พอรักแท้ไม่ว่าไกลแสนไกลแค่ไหนเขาจะเดินทางมาหาคุณเห็นไหมคะ และก็เปิดประตูหัวใจของคุณให้ได้สัมผัสกับความรักความผูกพัน ที่จะพาคุณไปสู่ท่ามกลางงาน wedding กับรักแท้ เปิดหัวใจให้คุณได้สัมผัสกับรักแท้ที่นำพาให้คุณได้ไปสู่การแต่งงานสร้างครอบครัว ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นนะ Opportunity เปิดโอกาสให้หัวใจของคุณได้สัมผัสกับความลึกซึ้ง The Deep Connection หรือ Spiritual Connection ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณ Surprise ใครบางคนจะทำให้คุณรู้สึกว่า โรแมนติกมากๆ แสนหวานละมุนเลยทีเดียว แล้วก็มาแบบ เหมือนฮีโร่เลย มาแบบขอบฟ้าไกลมากๆเลย สิ้นสุดของการรอคอยแบบเป็นรักนิรันดร์แบบรักนี้ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรแบบนี้เลยนะคะ เป็นพลังงานของสเป special แบบนั้น สวยงามมากนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามที่สุดเลย ชาวราศีกันย์ True Love ความแตกต่างของความสัมพันธ์นะ จะทำให้คุณได้พบเจอเนื้อคู่คู่แท้ของคุณจริงๆ จงออกไปตามหาความฝันของคุณค่ะ The Fool ออกไปท่องเที่ยว ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ความรักอยู่ข้างนอก และคุณจะได้เจอคนที่คุณตามหาแล้วก็รอคอย อย่าปิดกั้นความรัก สวยงามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ